เธอจำไม่ได้หรอ จำไม่ได้อย่างไร เอาตังคืนมาให้ฉันสิ เร็วๆ 내 돈 빨리 내놔 อันยอง สวัสดีค่ะ ฮอนนี่บีค่ะ เมื่อก่อนเราเรียนแล้วว่าคำว่ายืมและให้ยืมใช่ไหมคะ ตอนนั้นฮอนนี่บีบอกแล้วว่าเรามีอีกคำหนึ่งที่ใช้กับโดยเฉพาะเงินด้วยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ฮอนนี่บีจะสอนให้นะคะ คำว่ายืมเราใช้คำกริยา꾸다ค่ะ แล้วสำหรับให้ยืมเราใช้คำกริยา꾸다และให้ 주다แล้วก็ผสมกันนะคะ 꾸어주다แล้วออกเสียงให้เร็ว 꿔주다และคืนเงินเราใช้คำกริยา 갚다นะคะ เราเรียนกับสนทนาดีกว่าค่ะ ไม่มีตังกินข้าวเลย 나 돈이 하나도 없어. 돈이 하나도 없어. ฉันไม่มีตังเลย แล้วบอกเพื่อนว่า 나 만원만 꿔줘. 나 만원만 꿔줘. ขอยืมเงินหนึ่งหมื่นวอน อันนี้คือ 만원. 나 만원만 꿔줄 수 있어? 나 만원만 꿔줄 수 있어? 알겠어. 내가 꿔줄게. 알겠어. 내가 꿔줄게. ได้เลย ฉันจะให้ยืมนะ 근데 네 꿔주는 거야. 근데 그냥 주는 거 아니야. 꿔주는 거야. ให้ยืมนะ 꼭 갚아야 돼. ต้องคืนเงินนะ 꼭 갚아야 돼. 꼭 갚아야 돼. แล้วหลังจากนั้นดูเหมือนว่าเขาจำไม่ได้ทำอย่างไรดีนะคะ 왜 내 돈 안 갚아? 왜 내 돈 안 갚아? ทำไมเธอไม่จ่ายเงินคืน 내 돈 빨리 내놔. เอาตังคืนมาให้ฉันสิ เร็วๆ 내 돈 빨리 내놔. 무슨 돈? เงินอะไร 무슨 돈? 기억 안 나? จำไม่ได้หรอ เดือนที่แล้วเธอยืมเงินหนึ่งหมื่นวอนไง 언제 갚을 거야? เธอจะคืนเงินฉันเมื่อไหร่ 언제 갚을 거야? 아, 미안. 내일 꼭 갚을게. จะคืนเงินพรุ่งนี้แน่ๆเลย 내일 꼭 갚을게. คำว่า 꼭คือแน่นอน ถ้าอยากจะบอกว่าเป็นหนี้หรือหมดหนี้เราใช้คำว่าผิด ยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นหนี้ฮอนนี่บีค่ะ
저는 허니비한테 빚을 졌어요. 저는 허니비한테 빚을 졌어요.
ถ้าหมดหนี้แล้วไม่มีแล้ว 다 갚았어요.
빚 얼마야?
빚 얼마야? 빚 얼마야?
다 갚았어요. 다 갚았어요. 다 갚았어요.
ถ้าสมมติว่าเรากู้เงินจากธนาคาร เราใช้คำว่า 대출 แล้วก็ 대출을 받았어요. 은행에서 대출을 받았어요. กู้เงินจากธนาคารเรามีดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยเราพูดว่า 이자 แล้วยกตัวอย่างเช่น 매달 이자를 내요. 매달 이자를 내요 แปลว่าเราจ่ายดอกเบี้ยทุกๆเดือนนะคะ คำว่า 매달 คือทุกๆเดือน วันนี้เราเรียนว่า 꾸다 갚다 빚 대출 ใช้บ่อยมากๆนะคะในชีวิตประจำวันทุกคนต้องจำนะคะ ขอบคุณที่ดูช่อง Honeybee นะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย